สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาทำกุ้งดองซอสเกาหลีค่ะ อันดับแรก กุ้ง นี่เลยค่ะ กุ้ง กุ้งแกะเปลือกแล้วนะคะ อันดับสอง นี่คืออะไรอ่ะ
กระเทียม
กระอันดับสอง อันนี้คือกระเทียมค่ะ อันดับสามคืออะไร
พริก
อันดับสามคือพริก อันดับสี่คือ
งาขาวคั่ว
อันดับสี่คืองาขาวกุ้ง ขาวคั่วค่ะ ส่วนอันนี้ก็ซอสเกาหลีค่ะ
ตักขึ้นมา ตักเทอย่างนี้
นี่คือซอสเกาหลี แรกเราต้องใส่กระเทียมก่อนนะคะ นี่ใส่ให้มันรวมๆแบบนี้เลย นี่
เร็วๆดิ
แบบนี้
เทใส่เลย
หกด้วยเมื่อกี้
ต่อไปใส่อะไรคะ
ต่อไปใส่พริก ถ้าเด็กๆทำนะคะ ระวังพริกเข้าตาให้พ่อแม่ช่วยค่ะ ใส่หมดเลย นี่โรย
ต่อไปใส่อะไรต่อ
ใส่อันนี้ใส่งาขาว ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วที่ห้าให้ใส่ซอสเกาหลี ให้พ่อแม่ช่วยด้วยนะคะ
ใส่ให้ท่วมเลย
ใส่ให้ท่วมเลยค่ะ จะเสร็จแล้ว อันนี้คือช้อนที่เปื้อนให้ใช้ช้อนนี้ ตักเข้าไปแบบนี้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือ กุ้ง กุ้งอะไร อันนี้คือกุ้งซอสเกาหลีค่ะ นี่ค่ะ วิธีการทำนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย